สวัสดีค่ะทุกคน แพรจาก Channel Dogra Knit นะคะ ตอนนี้มีใครกำลังคิดคิดอยู่หรือเปล่าคะว่าอยากจะฝึกถัก knitting แล้วก็คิดว่าการถักผ้าพันคอน่าจะเป็นอะไรที่ พื้นฐานที่สุดสำหรับคนที่อยากจะเริ่ม เราก็เลยคิดว่าคลิปนี้จะมาสอนการถักลายที่เรียกว่า Garter Stitch นะคะ ซึ่งเราก็เรียกในภาษาไทยว่าลายการ์เทอร์ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องบอกก่อนนิดนึงนะคะว่าในคลิปนี้เราไม่ได้จะมาถักผ้าพันคอให้ดูนะคะ แต่ว่า เราจะมาแนะนำแล้วก็สอนการถักลายการ์เทอร์นี้ให้ดูก่อน ซึ่งทุกคนสามารถนำไปประยุกต์ถักผ้าพันคอได้อย่างง่ายเลยค่ะ ลักษณะเด่นของลายการ์เทอร์ก็คือจะมีความ หนาขึ้นมานะคะ แล้วก็เวลาถักเสร็จมันจะไม่ม้วนม้วนม้วนเข้าม้วนออกเหมือนกับลายลูกฟูกหรือลาย stockinette ที่เราฝึกกันไปในคราวที่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือลายลูกฟูกเล็กที่เราฝึกถักไป เราจะสังเกตเห็นว่าตรงขอบเนี่ยมันจะมีความม้วนๆทำให้คนส่วนใหญ่ไม่นิยมเอาลายนี้ไปทำผ้าพันคอ แต่ลายการ์เทอร์ก็จะเป็นลายที่คนเอาไปทำผ้าพันคอมากกว่าค่ะ เพราะว่าเราจะได้ลายที่มันแบนๆแล้วก็ไม่ม้วนนั่นเอง เราลองมาดูชิ้นงานตัวอย่างอันนี้นะคะ ทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่าชิ้นงานนี้เนี่ยตรงกลางจะเป็นลายลูกฟูกที่เราสอนถักไปลูกฟูกเล็กอะค่ะ เป็นลายพื้นฐาน แต่ว่าในชิ้นนี้เนี่ยเราถักลายการ์เทอร์รอบๆทำให้ขอบของงานไม่ม้วนนะคะ ซึ่งลายการ์เทอร์เนี่ยจะช่วยให้ขอบไม่ม้วนนะคะ แบบนี้วางลงไปแบนๆได้ ลายการ์เทอร์เป็นลายที่สวยแล้วก็ถักง่ายมากๆเลยนะคะ เราไปฝึกถักลายการ์เทอร์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในคลิปนี้มีแค่ไหม1กลุ่มแล้วก็เข็มถักนะคะ ซึ่งเข็มถักเนี่ยเราใช้ขนาด 5.5 มิลค่ะเหมือนเดิม ในการเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มด้วยการขึ้นห่วงนะคะ เหมือนเดิม เราจะขึ้นทั้งหมด 15 ห่วงค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เราได้มีสอนในคลิปที่แล้วนะคะ คลิปสอนถัก knitting เบื้องต้นแบบช้าๆ จะมีการสอนทั้งการขึ้นห่วง แล้วก็การถักลายลูกฟูกเล็กหรือ stockinette stitch เราอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นกลับไปดูที่คลิปนั้นก่อนนะคะ แล้วพอทำคลิปนั้นได้แล้วกลับมาดูคลิปนี้ทุกอย่างก็จะง่ายมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการคำนวณ ไหมนะคะว่าขึ้น 15 ห่วงเนี่ย เราจะเอาไหมออกมายาวเท่าไหร่ ก็คือตามนี้ตอนนี้เราก็เริ่ม ที่จะ ขึ้นห่วงแรกแล้วนะคะ อันนี้ก็เรียกว่าการทำ slip knot ค่ะ โอเค เมื่อเราได้ห่วงที่1แล้ว เราก็จะขึ้นต่อไปเลยทั้งหมด 15 ห่วงนะคะ ขออนุญาตขึ้นห่วงอย่างรวดเร็วนะคะ โอเค เราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ 15 ห่วง เราก็จะกลับด้านงานนะคะ เพื่อให้ไหมเนี่ยอยู่ทางขวามือ สิ่งที่เราต้องสังเกตตอนนี้ก็คือว่าเข็มเนี่ยจะต้องอยู่บน ไหมเส้นยาวที่เชื่อมอยู่กับกลุ่มไหมนะคะ แบบนี้อยู่ด้านบนนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะถักนิดทั้งแถวนะคะ การถักนิดก็เหมือนเดิมนะคะ แทงซ้ายลง แล้วก็ ไหมเส้นยาวเนี้ย คล้องที่เข็มข้างล่าง เสร็จแล้วก็สไลด์ออกมา แบบนี้ เราก็จะถักนิดตามปกติเลยค่ะทั้งแถว แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่เราถักนิดเรียบร้อยแล้วนะคะในแถวนี้ ตอนนี้เราก็มาถึงห่วงสุดท้ายแล้วนะคะ แทงซ้ายคล้องแล้วก็สไลด์ออก ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาจัด นิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดเราก็จะมาจับเรียงให้เรียบร้อย จับตรงที่เป็นปุ่มๆเนี่ยค่ะ หันลงข้างล่าง แบบนี้นะคะ เราก็นับนิดนึงว่าเหลือเท่าเดิมหรือเปล่า เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากลับด้านงานเหมือนเดิมค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราถักลายลูกฟูกเล็กหรือ stockinette stitch ด้านหลังฝั่งนี้เราจะถัก purl ถูกไหมคะ แต่ว่าในครั้งนี้พอเราถักลายการ์เทอร์เนี่ย แทนที่เราจะถัก purl เราจะถัก knit เหมือนเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นมันเลยง่ายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถัก knit กันต่อนะคะ แบบปกติ ก็คือแทงซ้ายแล้วก็ แทงซ้ายแทงลงนะคะ แบบนี้ แล้วก็คล้อง ค่อยๆสไลด์ออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งแถวเลยนะคะ แทงซ้ายแทงลง คล้องแล้วก็สไลด์ออกค่ะ ในลายการ์เทอร์เนี่ยก็จะมีแค่นี้เองนะคะ ก็คือการถัก knit ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราจะขอถักแบบเร็วๆ แล้วให้ทุกคนดูตอนปิดงานเลยนะคะ ลายที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ โอเค ตอนนี้เราจะมาปิดงานเลยนะคะ การปิดงานก็เป็นการถักนิดธรรมดาแล้วก็ปิดงานไปเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะ แทงซ้าย คล้อง แล้วก็สไลด์ นิด2อันแรก แล้วก็ คล้องอันก่อนหน้าออกมาแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของคลิปที่แล้วนะคะ ที่สอนพื้นฐานเอาไว้ให้ใน description box นะคะ ถ้าทุกคนดูคลิปนี้แล้วทำไม่ได้ ถ้าดูคลิปนั้นก่อนทำได้แน่นอนค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ จะขออนุญาตไม่ตัดไหมนะคะ เราก็จะเอาไหมเนี่ยทั้งกลุ่มเลยใส่เข้ามาในช่องตรงนี้แทนการตัด เพราะว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยเราก็จะประหยัดไหมนะคะ เหมือนเราสามารถแกะออกมาแล้วก็เอาไหมกลับเข้าไปในม้วนได้เหมือนเดิม ไม่ต้องตัด เพราะว่าเราแค่ทำตัวอย่างให้ดูเนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ การถักลายการ์เทอร์ ลายที่ได้ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ เป็นลายที่นุ่มๆฟูๆแล้วก็ยืดๆค่ะ เอาไปทำผ้าพันคอใส่แล้วมันก็จะรู้สึกนุ่มๆฟูๆดี แล้วก็ ทุกคนอาจจะยังงงนะคะว่าโอเคเราทำอันนี้เป็นแล้วมันจะทำผ้าพันคอยังไง เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง อย่างลายผ้าพันคอที่เห็นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นการถักลายการ์เทอร์ธรรมดา แต่ว่า เพื่อนๆเนี่ยก็เวลาที่เราขึ้นห่วงเราจะขึ้นจำนวนเยอะกว่า15ห่วงนะคะ วิธีคิดก็คือสมมตินะคะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยลองทำตัวอย่างตามคลิปนี้แล้วขึ้น 15 ห่วงได้ความกว้าง 3 นิ้ว แล้วเราอยากได้ 9 นิ้ว เราก็ต้องขึ้น 45 ห่วงแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้สมมุติว่าถ้าเราอยากได้ผ้าพันคอที่ความหนาพูดผิดความกว้าง 9 นิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนความยาวเนี่ยก็ตามใจเลยค่ะ อยากถักยาวเท่าไหร่ก็ได้เลย คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับการถักลาย Garter Stitch เราหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ลองฝึกทำผ้าพันคอดูก็ได้ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ ผ้าพันคออันนี้ที่เราเห็นในคลิปเนี่ย มีสาวน้อยน่ารักคนนึงถักมาให้น้องชายเราเมื่อนานแสนนานมากๆมาแล้วนะคะ เราก็เลยเห็นเราก็ถามน้องชายว่าเราจะขอยืมผ้าพันคออันนี้เพื่อเอามาลงคลิปได้ไหม เราจะได้ไม่ต้องถักใหม่เอง ซึ่งเขาก็ตกลงนะคะ เราก็เลยต้องขอขอบคุณในคลิปนี้ด้วย ซึ่งเราก็จะไม่เอ่ยชื่อสาวน้อยคนนั้น เราขอขอบคุณทุกๆไลค์แล้วก็ทุก subscribe เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะหาอะไรสนุกๆมาสอนค่ะ